เราจะมีอีเวนต์เนี่ย เราจะมีอีเวนต์เนี่ย
อีเวนต์อะไรอย่างอะ
อีเวนต์ไง
เดี๋ยวรอให้เขาเอารูปออกมาก่อนไหม
โอเคโอเค
หรือว่าพูดได้ พูดได้ไหมอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะไม่ค่อยได้ไปอีเวนต์
พูดได้พูดสิพูดคร่าวๆก็ได้อะ
เดี๋ยววัน อยากถามค่ะว่าในเนี้ยใครเป็นชาวเชียงรายบ้างมีใครอยู่ที่เชียงรายบ้างคะในไลฟ์เรารายงานตัวให้หน่อยสิคะว่ามีใครอยู่เชียงรายบ้าง สำหรับ 1,600 คนที่ดูเราในตอนนี้นะคะ สำหรับคนที่อยู่เชียงรายนะคะ
คนกรุงเทพก็ได้
หนูมีอีเวนต์ ไม่เอา <laughs>
ก็ถ้าเขารักเขาก็ตามไปได้แหละ
ไม่เอาไม่อยากให้พี่ลำบาก
โอ้ย
อยากเจอกันเดี๋ยวเจอกันที่กู
โอ้ยก็เข้าไปก็ดี
ก็คือหนูอาจจะมีไปงานเปิดต้นคริสต์มาสที่
ไปเถอะ
เชียงรายนะคะวันที่
ที่ไหนที่ไหน
11 นี้เซ็นทรัล
ที่ไหนของเชียงราย อืม
เชียงรายนะคะ งานกี่โมงอะ
ยังไม่ทราบ
5 โมงน่าจะประมาณ5 โมง6 โมงอะไรเงี้ยค่ะทุกคน5 โมงอะไรเงี้ยตรงลานที่มีต้นคริสต์มาสนะคะจะมีงานเปิดต้นคริสต์มาสก็ถ้าใครอยู่แถวนั้นไปแวะเจอหนูได้นะคะ
หรือว่าใครอยากตามพี่ฤทธิ์ไปนะครับก็ไปเจอที่เชียงรายได้นะครับ
ก็มาที่เซ็นทรัลเชียงรายวันที่11นี้นะคะวันศุกร์นี้พี่กรณ์ไม่ได้ไปค่ะเพราะว่า ตัวแพง
ไม่แพงอย่าพูดไปเรื่อยเดี๋ยวเขาก็ไม่จ้างหรอกทุกวันนี้นี่
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น อย่าพูดบนเราไม่ได้
300ก็ไปแล้ว
ไม่ใช่คือจริงๆอ่ะเรา ไม่มีอย่าพูดเยอะใช่ไหม
หึ
อย่าพูดเยอะได้ไหม
<laughs> ไม่เขาพูดติดตลกกับพูดไปเรื่อยไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ย ก็ไม่พูดได้ไหม
โอเคโอเค
11ไม่ใช่ตุลาค่ะทุกคนตุลามันเดือนที่แล้ว
ยูพูดผิดนี่
เหรอเขาบอกว่า11นี้
11 พฤศจิกาอีก 3 วัน
วันศุกร์นี้อะค่ะวันศุกร์นี้ทุกคนวันศุกร์นี้เจอกันที่เชียงรายนะคะจริงๆถามว่าทำไมไม่ได้บอกล่วงหน้าเพราะว่าเขาเพิ่ง
2 วัน นี่ไง
confirm งานเมื่อวาน
มาเจอพี่ฤทธิ์กันเยอะๆนะครับที่เซ็นทรัลเชียงรายนะครับผมพี่ฤทธิ์จะไปอีเวนท์ที่เชียงรายนะครับ
หนู ที่ทุกคนถามว่าทำไมไม่ได้รู้เรื่องหน้าเพราะว่า หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ
เสียพยอครับก็อีกประมาณนี้มัน90อีก2 วันครับอีก2 วันเจอกับพี่ฤทธิ์ได้ที่เซ็นทรัลเชียงรายนะครับผม
ใช่ เจอกันพรุ่งนี้นะคะก็
มาลืนมาลืน
ไม่ใช่พรุ่งนี้ขอโทษวันที่11นะคะทุกคนวันที่11พฤศจิกายนนี้นะที่เซ็นทรัลเชียงรายนะคะ
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้งานเขาน่าจะประกาศแล้ว
เดี๋ย วงานเขากำลังน่าจะท
เดี๋ยวเขาประกาศเดี๋ยวเขาประกาศ
ำเพื่อบอกว่ามีใครไปโอ้ยอย่า
เดี๋ยวเขาประกาศ
ทำไมต้องห้ามพูดอ่ะยังพูดไม่เสร็จเลยอ่ะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องบอกว่าเขาทำอะไรอยู่
ก็บอกว่าเดี๋ยวงานเขาจะบอกก็เดี๋ยวก็จะเห็นเพราะว่าเขาเพิ่งขอรูปไปทำโปสเตอร์วันนี้เอง
ไม่ต้องบอกก็ได้อ๋อตอนนี้ครับทางงานเขากำลังเอารูปนะครับตอนนี้เขาใช้ Photoshop นะฮะกำลัง die-cut พี่ฤทธิ์อยู่ไปแปะในโปสเตอร์
เราไม่ได้พูดละเอียดขนาดนั้นซะหน่อยไปยูไปโชว์เราทำไมอ่ะ
ก็ใช่ไงก็แค่บอกว่า ไม่ได้ไปโชว์แค่บอกเฉยๆว่า เดี๋ยวเราอัปเดตจากงานแค่นั้นเองเราไม่ต้องบอกว่าเขาเอารูปไปทำนู่นนี่นั่นเขาอาจจะไม่ใช้รูปอยู่ก็ได้เขาจะวาดขึ้นมาใหม่ หรือเขาอาจจะก๊อปจาก IG ก็ได้ มากินข้าวต่อกินข้าวต่อ โอนะโอนะโอนะ
เขาบอกว่าจีบกันให้ดูหน่อย
มุก5 บาท10 บาท ไม่ตรงนี้เราอยากคุยกับทุกคนนะไหนใครเพิ่งมาดูไลฟ์เพิ่งมาจ้าสวัสดีครับสวัสดีนะครับนะครับ
ยัดไม่ไหวแล้วอ่ะยัดจนปวดท้องแล้วช่วยหน่อยได้ไหม
โอ้ ไม่เอาแล้ว
ผู้ที่ยูช่วยเขาอ่ะ เก่งมากเลยเจ้าอ้วน เจ้าอ้วน กินกลืนไวมากเลยลูกเคี้ยวด้วยนะครับ เก่งมากครับ
เลยนอนไม่หลับ
อาจจะเป็นเราเนี่ยแหละที่หลับใส่กล้อง ไหนมีใครได้ดู Finding มั้ง
เอ้ยเรา ลองทำสักครั้งไหมเหมือนที่ทุกคนทำอะตั้งกล้องอะมานั่งหลับ
ไม่แต่ว่าตรงนี้มันหลับไม่ได้อยู่พวกเราต้องเวลาเราหลับเราต้องมีพื้นที่ในการหลับเราจะหลับนี้ไม่ได้ ไม่ได้ปวดคอ
พี่เขาวันนั้นเลยเนอะเขาถ่ายเข้าเตียงเลยเนอะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ใช่ใช่บางคนส่วนใหญ่เขาถ่ายเข้าเตียงเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่เราเห็นไงถ่ายเข้าเตียงแล้วเขาก็นอนหลับแล้วติดป้ายว่าฝากกดของด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนั้นโหดมากโหดมาก